ฉันชื่อ ฝน เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง ทุกเช้าขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานเจอคนมากมาย แต่มีคนหนึ่งที่ฉันไม่เคยมองข้าม เขาชื่อ พีท ผู้ชายที่แต่งตัวเรียบร้อยยิ้มให้ทุกครั้งที่เจอกัน เราไม่เคยพูดกันเลยจนวันหนึ่ง ฝนตกฉันลืมร่มและยืนงงอยู่หน้าสถานีเขาเดินเข้ามายื่นร่มแล้วถามว่าเดินด้วยกันไหมครับ จากนั้นความเงียบของเราก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ จากเจอกันบนรถไฟก็กลายเป็นเจอกันทุกเช้าเย็นและทุกข้อความก่อนนอน เราคบกันเงียบๆไม่มีรูปคู่ไม่มีโพสต์หวาน แต่ทุกคนในออฟฟิศรู้ว่าเรารักกัน ยกเว้นเมียเขาใช่ ฉันก็เพิ่งรู้วันนั้นเองวันที่เขาลืมล็อกมือถือวันที่ฉันเห็นแชทหนึ่งที่ส่งมา ลูกหลับแล้วนะ พรุ่งนี้อย่าลืมมารับที่โรงเรียน น้ำตาฉันไหลทันทีและเขาก็พูดเพียงว่า พีทไม่ได้ตั้งใจ แต่พีทรักฝนนะ รักเหรอแล้วคนนั้นล่ะวันนั้นฉันเดินออกจากชีวิตเขา พร้อมกับสายฝนที่เทลงมาเหมือนจะซ้ำเติม แต่ครั้งนี้ฉันมีร่มของตัวเองแล้ว